สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้เราจะมาเล่น map Anime Champion Simulator นะครับทุกคนซึ่งเป็น map นี้เลย แล้วผมก็ไม่เคยเล่นด้วยนะครับทุกคนอ่าไม่เคยเล่นนะผมพิมพ์ไปว่าอนิเมะเออมันก็ขึ้นอันนี้มาแล้วเนาะอืมแบบ Anime Simulator อะไรเงี้ยผมอยากเล่นเกมแนวใหม่มาก <laughs> แนวแบบอนิเมะหรืออะไรอย่างเงี้ยเออผมก็เลยมาเจอ map นี้ แล้วตอนนี้นะครับทุกคนผมมี Robux อยู่ ห้าพันแปดร้อย Robux ซึ่งผมจะเหมาทุกแพ็คเลยนะครับทุกคนในนี้นะ แต่ว่าผมจะไม่ซื้อไอ้ lucky อันนี้นะ แต่ว่าผมจะซื้อ super lucky อันนี้แทนแล้วกันนะครับทุกคนเออมันน่าจะแตกต่างกันมากๆเลยโอเค ได้เวลานะครับทุกคนไม่เคยเล่นมาก่อนนะครับ ไม่เคยศึกษา map นี้มาก่อน <laughs> แล้วกูก็ซื้อเลยไอ้นี่นะโอ้ my god เราต้องซื้อทุกอันเลยนะเนี่ย อันสุดท้ายโอ้ my god เหมาทุกแพ็คนะครับทุกคนเฮ้ยเอาซื้อไปด้วยแล้วกันไม่รู้ lucky มันคืออะไร ซื้อไปเลยแล้วกันเนาะเออมันจะได้แบบว่าพูดแบบว่าเหมาทุกแพ็คแบบเต็มปากเต็มคำโอ้ my god ผมมีหมดแล้วนะอันนี้นะ Robux ผมเหลืออยู่ห้าร้อยมาดูนะครับว่า map นี้เล่นยังไงนะครับผมไม่เคยเล่นมาก่อน <laughs> แค่พิมพ์ไปว่าอนิเมะมันก็แบบเออ map นี้ก็ขึ้นมาเลยโอเคเราเข้ามาแล้วนะครับทุกคนผมมาดูนะว่ามันมีโค้ดหรือมีอะไรหรือเปล่าเสื้อเทปะเสื้อเทจัดดูดิเน้นแบ็ค <laughs> อยากได้เสื้อดีเวล่าอยากได้ไหม ไปกลุ่มพี่วินเด้อพี่วินขายอยู่โอเคตอนนี้นะครับเราอยู่กับยำชานะครับทุกคนยำชายานชา <laughs> ซึ่งมาเล่นยังไงนะคือเรามีทุกแพ็คเลยนะครับทุกคนดูดิดอกคูณสองอันนี้คูณสองนะคูณสอง เอ พี คูณสองอันนี้กับคอยกับคือแบบคูณสองเราเยอะมากผมว่านะมันให้มาตีตัวนี้ปะนี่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 เอออ๋อตีตัวนี้เสร็จปุ๊บแล้วก็ไปตีตัวนี้แต่ยำฉาเราแบบว่าไม่มีเลือดหรือว่ามันเป็นพลังวะทุกคนไอ้ที่แบบเป็นหลอดเต็มเนี่ยใครรู้นะครับว่าแบบนี้เล่นยังไงแล้วก็บอกกันได้นะครับทุกคนโอเคเราจะตีไปก่อนตีไปเพื่อนเออเล่นแบบความรู้สูนเฮ้ยตรงนี้ไปไม่ได้หรอตรงนี้เป็นบอสโอ้ แต่ผมเดานะก็คือเราตีไอ้รอบๆนี้ปุ๊บสักเลเวลนึงอ่ะแล้วเราก็จะไปตีไอ้ตรงกลางได้เว้ยเชื่อผมปะทุกคนจริงๆเฮ้ยรับเคสเหรออ๋อมีเคสได้รับด้วยอ๋อ โอ้โหเคสคือตีแบบนี้เหรอโอเคตีเฮ้ยเราชิวเฮ้ยเรามีสองตัวเหรอใช่ปะนี่ไงเราได้เทจิงฮังชื่อชื่ออะไรวะใช่เทจิงฮังปะเออนั่นแหละไม่ใช่เทจิงฮังมันชื่อมึงชื่ออะไรวะเพื่อน <laughs> โอเคเราได้ตังค์มาแล้วอ๋อโอเค เราคิดไปเรื่อยๆอ๋อโอเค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 ไปแล้วก็ไปตีต่อผมบอกเลยนะครับว่าตัวสองตัวเนี้ยเราชิวโอเคอ๋อเราต้องมีห้าร้อยบาทเพื่อที่เราจะไปอีกฝั่งนึงอ๋อ มันจะไปโลกอ๋อมันมีหลายโลกกันแล้วปลดล็อกโอ้ my god อ้าวแล้วทำไมกูไปไม่ได้อะ <laughs> มันต้องมีเคสนี้อ๋อนี่ไงมันบอกว่าไปกินอะไรก่อนโอเคเนาะอะไรอ่ะเฮ้ยเราจะได้ตัวนี้มาเลย ทุกคน ซื้อดิ <laughs> ซื้อดิเออซื้อดิโอ้โหเนี่ยเฮ้ยเราได้โกคูมาทุกคนเราได้โกคูมามาดูดิว่าโกคูจะโหดแล้วป่ะตีตีตีแม่งเอ้ยกากเหมือนเดิมรับเคสก่อนนะครับเฮ้ยมันตีมันตีเร็วเนี่ยยำฉาเอาแล้วโกคูกูคือแบบตีกากจังอะ <laughs> เฮ้ยนี่อะไรอ่ะหนึ่งร้อยโอ้ ซุมกาชาเฮ้ยแต่ว่าเรามีตัวสองแบบศูนย์จุดสองแล้วปะเนี่ยเรามีตัว ศูนย์จุดสอง แล้วได้เก้าสิบเก้า Robux แม่งเอ่ยอันนี้คืออัพใช่ไหมเคมเคมไม่ได้เหรอไม่รู้คืออะไรแต่ที่รู้ๆเราเก็บตังค์เราฟาร์มตังค์ไปก่อนนะครับตอนนี้ตังค์เรามี สองพันห้าร้อย โอ้ my god อ๋อโลกนี้คือโลกของดราก้อนบอลกันนะครับผมไม่รู้ว่าโลกต่อไปคือโลกของอะไรเพราะฉะนั้นเราก็จะตีไปก่อนเลยโอ้โห โอ้ my god ผมไม่รู้มันคืออะไรเมื่อกี้แต่ผมขอเปิดก่อนละกันมามาดูดิว่าดวงเราจะ โอ้ไม่ได้วะแต่ได้เบจิต้ามานะเบจิต้า แปดเปอร์เซ็นต์ อ่ะแล้วได้เบจิต้ามาด้วย แปดเปอร์เซ็นต์ เออโหดโหดโหดมาใส่เบสนะปะอ่าโอเคใส่ตัวที่โหดที่สุดอ่า โอเคแล้วก็ไปรับ quest ต่อนะครับให้ผมทำอะไรครับลูกเพ่ผมอยากตีตัวนี้อีกอะ <laughs> ขอตีได้ไหมล่ะเออขอตีได้ไหมอ๋อเขาบอกว่าอ่าให้ได้ตังค์นะครับหนึ่งหมื่นบาทใช่ปะอ๋อโอเคโอเคโอเคหาตังค์ก่อนหาตังค์ก่อนหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นเออโอ้โหดจัดอะตัวผมโหดจริงอ๋อมัน auto attack ได้โอเค auto click ได้ด้วยโอเค โอเค ซื้อมาทำไมจะไม่ต้องใช้อ่ะไม่ได้ใช้อ่ะเออนี่ใช้ไปอ๋อคือเราแบบว่าเรายืนอยู่ตรงเนี้ยภายในวงเนี้ยก็คือมอนแม่งจะไปตีให้เองเลยเว้ยเฮ้ยเฟี้ยวอ่ะ เฟี้ยวจัด เฮ้ยมึงก็ไปตีดิเพื่อน <laughs> เฮ้ยมึงนี่คือไม่ไปตีเราเพื่อน auto attack นะเว้ยเราอยู่ใกล้ๆปะเราอยู่ใกล้ๆแหละเออใช่ปะเดี๋ยวมันก็ตีเองแหละใช่ปะอืมตี โอ้ย เออกูก็ตีเองก็ได้ไม่ต้อง auto หรอก <laughs> เฮ้ยเปิดเปิดต่อเปิดต่อเปิดต่อเผื่อได้โกคูมาแม่งเก้าสิบเก้า Robux จะไร้ค่ามากเลยเด้อเว้ยอ๋อเปิดทีละหนึ่งร้อยโอ้ไม่ก็อ่ะ auto ดิโอเคเดี๋ยวผมจะลองเปิดให้หมดเอ้ยแต่ว่าแต่ว่ามันแบบว่ามันรวมกันได้ปะ ทุกคนแบบมันรวมกันน่ะเฮ้ยพอก่อนพอก่อนพอก่อนคือแบบผมอยากให้มันรวมกันเว้ยทีม อ่า save ทีมไม่ได้ใส่เบสก่อนเฮ้ยเราได้นี้มามันชื่ออะไรวะ <laughs> ไอ พิโกโลเออเราได้พิโกโลมาว่ะทุกคนแต่ว่าเราได้นี้มาด้วยโอเคมันเอาทุกตัวเนี่ยมารวมกันได้หรือเปล่าอันนี้ผมไม่อยากจะรู้จริงๆเว้ยคือแบบว่าเอามาผสมกันน่ะโอเคแล้วมันมีอันนี้ให้อัปเกรดนะครับอัปเกรด speed หรืออัปเกรดแบบว่า luck หรืออัปเกรดอะไรนะก็มาอัปเกรดตรงนี้ได้นะครับทุกคนอ่าโอ้แต่ตังเรายังไม่ครบเลยว่ะอันนี้เท่าไหร่อ่ะหนึ่งพันสามร้อยเฮ้ยผมไปตีตัวข้างบนได้ปะเออผมไปตีตัวข้างบนก่อนลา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 ตัวข้างบนผมว่านั่นน่าจะตังเยอะเว้ยจริงๆนะจริงๆตัวข้างล่างเมื่อกี้พันแปดใช่ปะเลือดอะแต่ตัวข้างบนจะเท่าไหร่วะกดวิ่งเร็วกว่านี้ได้ปะ <laughs> แม่งวิ่งอย่างช้าเลยนี่ไงใช่ปะแต่ไม่อ้าวมึงเท่าไหร่นี่อ๋อพันสามเหมือนเดิมอะไรวะเนี่ยนึกว่าจะเยอะโอ้เฮ้ยแต่ตัวผมแม่ง auto attack แบบหมดเลยอะคือแบบว่าพ่อทุกสถาบันจัดอะ อุ้ย ใครวะเนี่ยโอ้ my god มีตัวเยอะจังอะลูกพี่ขอได้ไหม <laughs> ขอขอขอได้ไหมอะโอ้นี่ไงฟิเซอร์ไม่ใช่ฟิเซอร์ดิมันเออมันชื่อฟิเซอร์เลย <laughs> โอเคตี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 ไปตีไปตีไปขอตังค์หน่อยได้ไหมโอ้โหได้ตังค์เป็นพันโอ้ my god ไอ้นี่มันมาช่วยเราปะเมื่อกี้ไม่เราเรามาช่วยมันมันไม่ได้ช่วยเราเออเราโหดกว่าไปเยอะเฮ้ยผมเห็นมันมีออร่าอย่างเงี้ยมันน่าจะอีโวได้ปะไม่อีโวได้ก็ enchant ได้เว้ยตัวละครอ่ะจริงๆเลยนะจริงๆเลย เฮ้ยตายเลยโอ้ my god เป็นไงต้องให้พี่มาช่วยเนาะต้องให้พี่มาช่วยเป็นไงโธ่โอเคแล้วตรงนี้คืออะไรอ่ะหนึ่งหมื่นซ่อมเหรออ่ะกูซ่อม <laughs> ไม่รู้ว่ามันคืออะไรอ๋อมัน teleport ปะนี่ไง teleport ไปละอ๋อแล้วเราก็จะมาโลกต่อไปโลกวันพีซโอเคต่อไปเป็นโลกวันพีซนะครับโอเคเดี๋ยวผมขอรับ quest ก่อนเฮ้ยมี auto แบบสบายจัดเลยเว้ยคือมันไปตี auto เลยเว้ยทุกคนจริงๆเฮ้ยสุ่มเหมือนได้เจ็ดร้อยทุกคนสุ่มเหมือนได้เจ็ดร้อยศูนย์จุดหนึ่งเจ็ด auto ไปเจ็ดร้อยบาทใช่ไหมโอเคไม่รู้ตัวอะไรดีสุดนะทุกคนไม่ที่ผมไม่รู้นะเฮ้ยเมื่อกี้ผมได้ลูฟี่มาเนี่ยลูฟี่เฮ้ยผมว่าได้ละโอ้โหได้ซันจิมาอ้าวตังค์กูหมดแล้วเหรอ <laughs> หมดไวจังวะโอเคเฮ้ยซันจิเหมือนตัวจะดีอะเนี่ยทำไปเล่นไปไอ้นี่สี่ร้อยเลยอะไอ้ดี ดี พี เอส อะโอเคเรามีตัวดีละไอ้ตรงนี้เหมือนจะให้ซ่อมอีกหนึ่งหมื่นบาทปะนี่ไง repair หนึ่งหมื่นโอเคเดี๋ยวขอหาตังค์ก่อนนะน้องๆเฮ้ยใครวะหน้าตรงนั้นอ๋อมันเป็นไอ้นั่นว่าไอ้ที่แบบว่ามันไม่ค่อยถูกกับไอ้โคบี้ตอนเด็กอะไอ้ที่มันแบบว่าโดนตัดโดนตัดผมอะ <laughs> โดนใครตัดผมไปอะโคบี้ตัดผมปะเออนี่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 โอเคตีสู้เขาซันเจซันเจสู้เขาโลกเลือกครึ่งนึงแล้วเฮ้ยผมว่ามันชิวชิวจัดเลยเฮ้ยมันมีอะไรบวกอีกไหมเออผมยูดให้หมดเลยนี่นี่นี่ไงไม่รู้ว่ามันคือน้ำยาอะไรนะขอยูดก่อนละกัน <laughs> ไม่รู้มันคือน้ำยาอะไรขอยูดก่อนหนึ่งชั่วโมงคือผมยูดทุกอันนะอืมโอเคได้ตังค์มาเท่าไหร่ได้ตังค์มาสามหมื่นโอ้ไม่โกดโอเคแล้วผมจะมา repair ตรงนี้นะครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นเฮ้ยเฮ้ยแต่ teleport ตรงนี้มันคืออะไรวะทุกคนผมอยากรู้จริงๆมันคือล็อบบี้เหรออ๋อมันเป็นอีเวนต์มันคือแบบว่าจุดศูนย์รวมเว้ยเฮ้ยทันจิโร่หวัดดีนายเราขอรับเคสจากนายได้ปะ โอ้ไม่กอดมึงให้กูทำอะไรเนี่ยเราเราเรายกเลิกได้ไหม <laughs> โอ้ขอยกเลิกได้ไหมล่ะเออเฮ้ย open open กล่องโอเคได้อะไรมาไม่รู้ขอก่อนแล้วกันเฮ้ยไม่มีกล่องเยอะเลยอะนายนายเราอยากยกเลิกของนายอะเรายกเลิกได้ปะ อ๋อนี่นี่นี่ตัวรับเคสเราอยู่ตรงนี้เฮ้ยแต่ว่ามันมีลูฟี่ตรงนี้นะทุกคนลูฟี่ตรงนี้น่าจะรับเคสจากลูฟี่ได้ปะนี่ไงรับเคสจากลูฟี่อ๋อแล้วให้ตีโอเคเราทำเสร็จแล้วเพื่อน ใช่ปะเขาบอกว่าให้เหมือนแบบจับวิญญาณหรืออะไรปะทุกคนเดี๋ยวผมไปดูก่อนนะอ๋อน่าจะข้างบนปะข้างบนข้างบนเฮ้ยมาน้องไหนอ๋อนี่ไงจับวิญญาณตัวนี้โปเกมอนเหรอ <laughs> ล่าสุดกูเป็นโปเกมอนไปแล้วจับโปเกมอน <laughs> เราทำเสร็จแล้วครับอ๋อเราเฮ้ตรงนี้โอเคเสร็จแล้วได้อะไรมาโหอีกสามตัวเหรอโอ้ไม่กอดเฮ้ยแต่ตอนเนี้ยผมไม่อยากรับตรงนี้แหละผมจะไปแบบว่าเปิด map ได้เลยได้ปะตอนนี้ตังค์ผมมีอยู่เจ็ดหมื่นเว้ยทุกคนเจ็ดหมื่นเลยนะเว้ยโอเค เรียบร้อยขอไปละ <laughs> กูไม่ทำหรอกเกียร์ตรงนี้โอ้โห อ้าว เอา มันทำไมเหมือนที่แรกที่เราเคยเคยมาเลยวะทุกคนไอเราก็นึกว่าแบบว่าเป็นแบบว่าประตูแบบไปที่อื่นเฮ้ยเดี๋ยวผมลองไปทัวร์ map ดูก่อนว่ามันคืออะไรไว้ข้างบนแต่ถ้าให้เราไปจับแบบว่าวิญญาณอีกเราไม่เอาแล้วนะ โอ้โหตัวผมยังโหดเลยทุกคนคือแบบผมเดินผ่านมันก็ตีตีตีตายเลยเว้ยอ๋อนี่ไงตีโอเคหนึ่งพัน ดี พี เอส โอเคแป๊บเดียวเท่านั้นแหละเดี๋ยวผม แตกในเวลาสันเรียบร้อยเฮ้อฮ่าอะไรน้องอ๋อไอ้นี่พ่อของไอ้นั่นไงพ่อของไอ้ที่ตัดผมไอ้ข้างล่างเมื่อกี้เออมาดูซิว่าจะเท่าไหร่ ห้าแสนโอ้ไม่ก็มึงจะให้กูไปยังไงห้าแสนเนี่ยเพื่อนโอ้โห ทุกคนแม่งไปอันต่อไปแม่งห้าแสนบาทเลยเว้ยแต่ผมอยากได้โซโล่เว้ยทุกคนเจ็ดร้อยบาทเนี่ยผมจะสุ่มให้หมดเลยไอ้แปดหมื่นบาทเนี่ย สุ่ม เฮ้ยตีตัวนี้ได้เท่าไหร่ โอ้โหได้ยิวนี้ด้วยมาได้เป็นแสนโอ้โหโอ้ my god อ่ะเดี๋ยวตังค์เหลือหนึ่งแสนเดี๋ยวเดี๋ยวผมค่อยละกันนะอ่ะเดี๋ยวตังค์เหลือหนึ่งแสนผมจะพอผมจะไม่สุ่มแต่ตอนนี้ผมยังไม่รู้นะว่าผมได้ตัวดีหรือเปล่า <laughs> อยากให้มันรวมตัวได้เว้ยแบบว่าแบบเอาลูฟี่แบบว่าสิบตัวมารวมกันอะไรเงี้ยเออโอเคดูดิมีตัวอะไรดีๆบ้างเออไม่ใช่นี้เบสไปโอ้โหกูได้เตียซันจิกูไม่ได้โซโลโอ้ my god เป็นอะไรกับซันจิเนี่ยเอาแล้วซันจิมึงไปไหนกันนี่ผมว่าตีแค่ตัวเนี้ยยังไงเราก็ได้ตังค์ห้าแสนในวันสั่นเว้ยผมว่าน่าจะตีประมาณห้าตัวอะไรเงี้ยเออก็ได้เลยเว้ยมี speed pass ด้วยโอ้ season pass โอ้ my god มันทำอะไรได้อะแต่ละอันพอไว้ก่อนเนาะก็คือแบบเดี๋ยวเราค่อยไปซื้อใน อี พี หน้าๆเนาะเออโอ้ยเรามี dash ด้วยนี่ทุกคนดูดิเรามี dash ด้วยเออโอ้ยแป๊บเดียวสองแสนแล้วโอ้โหแป๊บเดียวก็ห้าแสนใช่ปะเออดีแล้วแม่งถ้าเราเอาเงินไปถลุงเล่นยังไงก็หมดอยู่ดีวะ <laughs> อยากจะรู้จริงๆว่าโลกต่อไปคือโลกอะไรเฮ้ยเราขายได้ปะทุกคนเราขายได้ดูดิเออเดี๋ยวโลกต่อไปเดี๋ยวเราค่อยขายเว้ย <laughs> ดูซิว่ามีอะไรให้เราซื้อบ้างในนี้เอ่อเฮ้ยเก้าสิบเก้า Robux แล้วได้นี้มาสองหมื่นเลยเว้ยแล้วเพชรอีกสองหมื่นเลยเว้ยแล้วได้บูนมาอีก เฮ้ยมันน่าสนใจสุดไปเลยวะแต่นี่เรามีหมดแล้วว่ะ <laughs> มันมีอะไรน่าสนใจอีกบ้างอ่ะอืมเนี่ยไอ้ที่มันเป็นอีเวนต์เนี่ยมันน่าสนใจมากๆเลยทุกคนจริงๆนะเนี่ยมันได้ตัวอะไรมาก็ไม่รู้เนี่ยคิริโตะปะเออเนี่ยเราได้คิริโตะมาด้วยเก้าร้อยเก้าสิบเก้า Robux เดี๋ยวค่อยซื้อแล้วกันไม่มีตังค์นับถอยหลังสู่ห้าแสน บราดนะฮ่าฮ่าโอเคห้าแสนแล้วนะครับทุกคนซ่อมก่อนนะแป๊บเดียวเท่านั้นผมบอกเลยแป๊บเดียวโอเคมาดูโลกนี้ซิว่าจะเป็นยังไงสุ่มไข่นะครับ สามพันห้าร้อย ครับอ๋ออันนี้เรื่องอะไรวะผมไม่เคยดูเรื่องเนี้ยเรื่องอะไรนารุโตะหรอใครรู้นะครับว่าเรื่องนี้เรื่องอะไรก็คอมเมนต์มาบอกเลยนะผมไม่รู้ <laughs> ก็คงไม่รู้อ่ะโอเคผมสุ่มไว้หมดเลยแล้วกันเนี่ย My Hero ปะเออน่าจะ My Hero Academy Academia อะไรน่ะเออใช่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 เพราะว่าใช่เพราะว่าใช่ผมจะใส่เบรดไปนะครับแล้วผมก็จะขายขายแม่งหมดอ่ะไม่รู้อ่ะตัวอะไรเออ <laughs> โอเค หุยตังค์เรามีหกหมื่นเลยโอ้ไม่โคตรในเวลาสั้นจริงๆเฮ้ยไอ้บอสตัวนี้เท่าไหร่สามหมื่นหรอสามหมื่นสองอ่ะน้องนี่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 ดูกูตีไปดูดิเฮ้ยไอ้ตัวใหญ่แม่งเลือดแปดแสนโอ้โหกูจะสู้กับมันยังไงดีเพื่อนผมจะรับเคสจากไอ้ตัวไหนโอเคตัวนี้เนาะมันให้เรารับเคสมาดูว่าเคสจะทำยังไงโอเคเก็บเงินได้ถึงสองแสนนะครับแล้วก็ซ่อมนะครับซ่อมเมืองนี่ตอนนี้เรามีตังค์อยู่หนึ่งแสนแล้วนะครับทุกคนเราต้องการตังค์นะครับมาดูนะว่าเราจะตีตัวเนี้ยนานหรือเปล่าไม่น่านานหรอกเนาะคือคือเราโหดเกินนะโอเคตอนนี้จะตายแล้วตอนนี้ตังค์เรามีนะครับหนึ่งแสนสองหมื่นนะมาดูว่าตังค์เราจะได้เท่าไหร่ได้เท่าไหร่ได้เท่าไหร่ได้เลย โอ้ได้ห้าแสนสี่แสนนะทุกคนโอ้ my god สี่แสนเลยเหรอวะอ๋อนี่ไงเขาบอกว่าให้นี่ปะตรงนี้แหละใช่ปะแม่งมันให้กูไปซ่อมข้างในแล้วกูจะไปซ่อมยังไงวะเนี่ยเฮ้ยเพื่อนขอขอรับเคสตรงนี้ก่อนนะนี่ปะทุกคนเขาให้มันเรามาตีตัวนี้ปะเนี่ย speed bot เนี่ยเออนี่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 อ๋อตียี่สิบห้าตัวโอเคเข้าใจละแล้วก็ตีในเวลาสั้นเนาะก็คือแบบเราก็โหดเกินไปอะไรเงี้ยปะอืมดูดิแป๊บเดียวน้องตุยเลยอะโอเคขอฆ่าตัวนี้ก่อนนะครับยี่สิบห้าตัวตัวสุดท้ายตีไปเพื่อนโอเครับ quest ฮ่าฮ่าเราน่าจะเข้าได้แล้วปะเราเข้าได้ปะเราเข้าได้หรือยังอ๋อเราเข้าได้แล้วใช่ไหม อืมไม่เงยมันให้เราไปตีอีกยี่สิบห้าตัวไม่ใช่ยี่สิบห้านี่สิบห้าตัวโอ้ my god โอ้ไม่ใช่ดิแม่งไอเราตัวเดียวนี่อ๋อตัวนี้ตัวนี้ <laughs> ไอแล้วก็ไปตีอยู่ข้างๆอ๋อสุดท้ายมันจะให้ตีไอตัวเมกาบอทเปล่าวะตัวสุดท้ายอ่ะเออผมว่าน่าจะใช่นะจริงๆมันไม่ค่อยหนำใจเลยอ่ะผมว่าผมไปสุ่มดีกว่าว่ะผมไปสุ่มตัวดีกว่าว่ะจริงๆนะตังเรามีเจอแสนน่ะแม่งมันต้องได้ตัวออไม้มาปะจริงๆนะไอตัวไม้อ่ะตัวโหดอ่ะอันนี้ไอตัวสุดท้ายเนี่ยใช่ปะน่าจะเป็นไอไม้เว้ยจริงผมบอกเลยยังไงก็ไม้ ไม้พี่ลมพร <laughs> ครูตังมาเรามีเป็นล้านกูเอาตังมาจากไหนวะเนี่ยเมื่อกี้เดี๋ยวก่อนทุกคนผมไม่รู้นะผมเอาตังมาจากไหนเมื่อกี้นะน่าจะทำ quest แล้วได้ตังมาปะเฮ้ยแต่เมื่อกี้ก็เจ็ดแสนเลยเด้อเว้ยตอนตอนที่เรามาตรงนี้ตัวสร้างมาเถอะเฮ้ยเนี่ยเราได้ตังมาอีกแล้วเนี่ยเฮ้ยเป็นสองล้านแล้วก็น่าจะมีตัวอะไรไปตีแน่ๆเลยวะจริงๆนะแล้วผมแบบว่าให้มันเหลือสักประมาณล้านเก้าแล้วกันล้านเก้าเลขสวยๆเนาะอืมโอเคพอก่อนมาดูนะว่าเราได้ตัวอะไรดีๆบ้างโหแล้วได้ตัว A มานะทุกคนไอตัวนี้เฮ้ยเหมือนเราได้ตัวนี้มาป้าถ้ามันไม่ได้อะมันจะไม่ขึ้นเว้ย ใช่ไหมโอเคเดี๋ยวผมจะสุ่มไปนะครับทุกคนไม่รู้ว่าผมจะได้หรือเปล่านะแต่ผมอยากได้มากเว้ย แต่ที่จริงแล้วอ่ะเราแบบว่าเรามีเท่าไหร่แล้วก็ใช้เท่านั้นแหละเนาะอืม <laughs> เฮ้ยมันเพิ่มจากห้าตัวได้ป่ะแบบว่าเพิ่มเป็นสิบยี่สิบตัวอะไรเงี้ยแต่ผมเห็นเขาเพิ่มนะไอตัวนั้นน่ะไอคนที่แบบว่าไปยืนไปแกของเยอะมากโอเคเดี๋ยวเราจะมาทำ quest ต่อเฮ้ยอย่าไปตีตัวใหญ่ดิโอ้ตีตัวเล็กพอโอ้ตีแป๊บเดียวโอ้ไม่กอดโอเคงั้นเราก็จะตีตัวนี้ไปเรื่อยๆคิดถูกแล้วคิดถูกแล้วที่เราไปสุ่มมาเมื่อกี้นะไม่งั้นเราตีงอมแน่ๆตัวที่สิบห้าเรียบร้อย เฮ้ยเปิดประตูให้เล่แล้วมั้งเพื่อนโอ้โห เงากูสุดเลยจีโอเคตีตัวใหญ่หนึ่งตัวผมว่าแล้วมันต้องมีตีตัวใหญ่เว้ยจริงๆแม่งแล้วเราแบบต้นเกมมาปุ๊บเราล่อมาเลยอะ <laughs> โอเคเราตีตุยไปแล้วนะครับตอนนี้โอเค รับ quest ต่อเปิดแล้วโอ้กลัวมันจะเปิดให้มาน้องพี่อยากตีว่ะพี่อยากตีว่ะน้องพี่อยากตีว่ะเลือดหนึ่งแสนโอ้ไม่คานามือพี่หรอกน้องการ์ตูนบางเรื่องผมก็ไม่ได้ดูนะทุกคนเออผมอาจจะแบบว่าอ่าข้ามข้ามไปแบบว่าแบบไม่รู้ชื่อเออไม่รู้ชื่อทำไมวะนี่ไงมันให้ซ่อม travel ตรงนี้นะเออแล้วผมซ่อมก่อนโอเคไอ้ตรงเนี้ยจะไปตรง travel ตรงจุดรวมแน่ๆเลยเว้ยอืมใช้ตังค์เท่าไหร่ <laughs> เฮ้ยใช้ตังค์เท่าไหร่ในการเปิด ปึ๊บสิบเก้าล้านโอเงากูสุดเลยตีเพื่อนสิบเก้าล้านเลยลุยโอเคเดี๋ยวผมจะให้ตัวละครนะครับไปตีตัวนี้ก่อนโอเคโอเคทุกคนผมมาตรงกลางนะผมไม่รู้นะว่านี่คืออะไรอ๋อสุ่มไททันอ๋อเฮ้ยขอขอได้ปะขอได้ปะขอได้ไหมอ่ะขอสักประมาณสักอ่ะอันนึงก็แล้วกันอ่ะเนาะ โอ้ยตัวกากเกิน ขอได้ไหมโอ้ยตัวแม่งยังกาก <laughs> โอ้ my god เนี่ยมันทำตัวเรืองแสงยังไงวะทุกคนผมอยากจะรู้ชีว่าทำตัวเรืองแสงยังไงวะ หรือนี่จะเป็นสิ่งที่เรียกว่ารวมตัวใช่ปะอันนี้น่าจะเป็นอะไรวะเนี่ยมันมีเลือกสองฝั่งอ๋อนี่ไงทุกคนเห็นปะมันมีของเว้ยเพื่อที่เราจะอันนี้ได้เว้ยคือแบบว่าน่าจะแบบทำให้ตัวมันแบบเปลี่ยนอาชีพ หรอ <laughs> กูไม่รู้เรื่องอะไรเลยดินี่ไงทุกคนเนี่ยนะมันมีแบบว่าเหมือนแบบเป็นแบบสีม่วงเห็นปะผมว่าใช่ว่ะจริงเลยเอาเป็นสตองสาม เออนี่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 กูเอาให้หมดเอาหมดเลยได้ปะถ้าหมดมันจะเท่าไหร่วะเนี่ยโอ้โหเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราเราเลือกบ้างดีกว่าเราเลือกไปดีกว่าแอตซินอ๋อมันมีหลายอันสตาร์ท โอ้ my god อ๋อโอเคโอเค มันจะทำให้ตัวนี้แบบว่าเป็นตัวที่แบบเจ๋งที่สุดในโลกผมว่านะจริงอันนี้เรื่องจริงเลยนี่ไงความไวกลับมาตีตรงเดิมของเราดีกว่า <laughs> โอเคเราต้องหาตังค์นะครับทุกคนสิบเก้าล้านโอ้โหมันเอาผมสุดจริงๆเว้ยเลือดเลือดแบบสามล้านห้าแสนบอกเลยพวกนี้ก็ไม่จบแต่ว่าผมไปอัปเกรดอะไรมานะทุกคนแล้ววงมันเหมือนมันกว้างกว่าเดิมปะใช่ปะเนี่ยผมอัพไปพวกนี้มา ไม่น่าเกี่ยว <laughs> โอเคตอนนี้นะครับผมแบบว่าใส่เบสปะปุ๊บไอตัวเนี้ยมัน ดี พี เอส เป็นเปอร์เซ็นต์ไว้หกสิบเปอร์เซ็นต์นะทุกคนไม่รู้ว่ามันดีป่ะนะเออแล้วผมแบบว่ากดแบบใส่เบสอะไอตัวนี้ก็มาตัวแรกเลยเว้ยผมว่านะไอตัวนี้น่าจะดีนะจริงๆอืมมันเป็นเปอร์เซ็นต์อะเปอร์เซ็นต์ก็น่าจะดีอยู่แล้วป่ะใช่ปะเนี่ยตัวที่เราสุ่มมา เจ็ดพัน เพชรอะ มันอย่างแพงโอเคมาดูนะครับว่าตัวเนี้ยได้ตังค์เท่าไหร่หนึ่งล้านแปดแสน ได้น้อยจังวะ โอ้โหได้น้อยจังอะโอเคทุกคนถ้าเราแบบว่ากดรัวๆอย่างเงี้ยเออกูกดเองก็ได้เนี่ยถ้าเราไม่กดนะทุกคนมันก็จะแบบตึ๊ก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 นะแต่ถ้าเรากด ลืดไปไงโอ้โหเจ๊มาโคกดนะเนี่ย <laughs> เนี่ยทุกคนผมไม่รู้นะว่าเราจะได้ไอออไม้มาได้ยังไงเว้ยเรากดอันนี้ได้ปะ <laughs> เนี่ยมันจะมีตัวละครเหมือนเป็นตัวละครลับปะเนี่ยและอันนี้ก็คือแบบเป็นตัวนี้อะไรเงี้ยเออแต่ละโลกมันจะมีเว้ยแต่ผมได้พิโกโลเออแม่งพิโกโลร่างนี้เดียว <laughs> โอเคอ๋อไม้ตัวนี้อยากได้วะเดี๋ยวต้องไปหาข้อมูลมาแล้วเราจะได้ยังไงแต่ผมจะได้ตัวนี้มากเลยพันสามหรอ ดี พี เอส พันสามไอตัวที่เท่าไหร่เว้ยไอตัวนี้พันหก <laughs> อ๋อแต่ว่ามันเป็นเวลไงเวลเวลมันขึ้นไงถ้าเวลถ้าเวลมันเยอะมันก็จะเยอะเออโอเคตอนนี้จะตุยแล้วโอ้โหมันตีนานมาก <laughs> ตีนานเกินไปอ่ะ หลังๆมากูงอมนี่แน่เลยวะ โอ้โหเพิ่งได้ห้าล้านแม่ต้องการสิบเก้าล้านเนี่ยผมได้เหรียญนี้มาวิมันใช้ยังไงอ่ะน่าจะใช้แบบไอตีบวกเมื่อกี้ป่ะผมว่าใช่ว่ะไอที่เราไปตีบวกเมื่อกี้ความอยากรู้อยากเห็นนะมันไม่เข้าใครใครเลยเว้ยทุกคน <laughs> มันไม่เข้าใครใครหรอกนะจริงๆแล้วอ่ะเออโอเคเอาเป็นตัวสตองตัวนี้ละกันนะนี่ไงสามร้อยกว่าอันผมว่าแล้วต้องใช่แน่ๆเลยเว้ยเฮ้ยผมอยากได้ตัวเนี้ยเป็นตัว sniper ปะอยากได้เป็น sniper เว้ยเรา auto เลยนะครับโอเคมาดูว่าเราจะได้ sniper หรือเปล่าในสามร้อยอันเนี้ยเออเป็นไงแม่งโคตรเปลืองเลยเว้ยเฮ้ยสามร้อยอันมันพอแบบว่าดีอ่ะแต่ถ้าเราทำอย่างอื่นไปกินเราได้ไปแล้วนะ <laughs> แม่งแม่งเอ้ยเฮ้ยผมว่าพอก่อนพอก่อนพอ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 ก่อนพอพอโอเค auto ผมจะเอาแม่งอันสามนี่แหละอันไหนก็ได้สักอันนึงอ่ะเอออันสามนะอันสองผมไม่เอาโอเคอันไหนก็ได้อันไหนก็ได้เออแม่งทำอย่างนี้แต่แรกก็จบเลยจะได้ไม่ต้องเสียดายอันไหนแม่งมาสามปุ๊บเราเอาอันนั้นอ่า นี่ไงเฮ้ยกูเอาแค่นั้นพอแค่นั้นพอเอาแค่นี้พอเพื่อนอ่าโอเคเรามีอันนี้วิ่งสามนะอุ้ยเรามีวิ่งเยอะมากเลยอ่ะโอเคแล้วตอนนี้มาอีกปุ๊บ auto ปั๊บแล้วแม่งแบบไอ้ที่มันอันเนี้ยสามไม่มีเว้ย <laughs> แม่งเมื่อกี้แม่งมาอย่างเยอะมันมาอย่างเยอะเฮ้ย sniper sniper พอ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 เราได้ sniper มาแล้วเออไม่รู้แม่งคืออะไรกูเอาไว้ก่อนโอเคโอเคโอเคได้ sniper โอเค ไปต่อครับไปต่อครับไปต่อครับไม่รู้ได้อะไรต่อนะต่อไปอะไรก็ได้อะไรก็ได้เว้ย เฮ้ยได้ดูดสามอ้าวดูดสามกูไปไหนโอเคอ๋อได้แล้วได้แล้วโอเคโอเคนะครับทุกคนตอนนี้เราได้มา sniper วิ่งเฮ้ยแต่วิ่งอันแรกแม่งกากมากเลยเว้ยจริง วิ่งอันแรกมันเออเออช่างมาเถอะเนาะผมเข้าใจแล้วไอ้กระเป๋าอันเนี้ยมันทำอะไรได้เว้ยผมเข้าใจแล้วเข้าใจของเท่เลยของเท่เลยวันเนี้ยผมคุณเข้าใจเนี่ยเออแต่ตัวมันก็ไม่เรืองแสงอะ <laughs> แม่งก็เป็นอะไรกับตัวเรืองแสงก็ได้โอเค auto ไปแล้วครับทุกคนมาดูว่ามันจะเร็วขึ้นไหมแม่งเหมือนเดิมเลย โอ้ยชีวิตอุ้ย sniper แม่งเจ็ดพันห้าเลยทุกคนดูดิ ดี พี เอส เจ็ดพันห้าเพิ่งเห็นโอ้ my god ไม่เล็กโดดนี่ก็ไม่งอะไรก็ไม่รู้อะอันนี้สองพันอุ้ย sniper แรงมากเลยเว้ยโอเคเดี๋ยวถ้าเราไปด่านต่อไปต่อไปอะไรเงี้ยผมบอกเลยว่า sniper ทั้งทีม <laughs> sniper ทั้งทีมโหแป๊บเดียวตายเฮ้ยเร็วเร็วกว่าเดิมเร็วกว่าเดิมเยอะเลยเร็วเร็วกว่าเดิมแบบเยอะมากๆอะทุกคนเร็วกว่าเดิมแบบเยอะมากๆจริงๆโอเคเราจะมาตีตัวนี้นะครับทุกคนให้ถึงสิบเก้าล้านนะครับทุกคนแล้วเราจะไปด่านนินจาน่าจะเป็นนารุโตะอะไรอ่ะใครอ่ะผมนึกว่าผมพิมพ์เอง เอฟ ซี ขอบคุณครับอาริกาโตอาริกาโตมันตัวอะไรอ่ะทำไงให้ตัวโหด <laughs> นี่ไงกูถามเลยละกัน <laughs> ไม่รู้นะเล่นเป็นหรือไม่เล่นไม่เป็นไม่รู้กูถามไปก่อนละกัน <laughs> เผื่อเป็นไกด์เผื่อเป็นไกด์เติมแม่งกูก็เติมเนี่ยแต่กูตีมันไม่เข้าเลยเพื่อนโอ้โหเฮ้ยแล้วเขามาหาเราได้ไงวะเขาไม่มีตัวอะไรเลยอ่ะหรือว่าเขาถอดออกหมดวะผมว่าใช่ว่ะเขาหมกเขาหมกเว้ยเขาหมกเว้ย เอฟ ซี เราหมกจริงอันนี้เรื่องจริงไง เฮ้ยเฮ้ยเขามาแล้วนี่ไงนี่ไงนี่ไง เฮ้ยอ๋อมันมีลักมีอะไรอย่างนี้ผมว่านะถ้าผมเดาไม่ผิดนะเนี่ยมันจะมีสองช่องใช่ไหมที่มันเปิดเดี๋ยวถ้าเราได้สองอันแบบว่าสามแบบเป็นเวลสามเว้ยมันจะเป็นลุงอย่างนี้เว้ยจริงดูดิเนี่ยมันมีลักมีอะไรเนี่ยโอ้ยสามอันเลยโยดูดิมันจะจะเป็นสามอันโอ้โอเคโอเคโอเคพอเข้าใจพอเข้าใจถึงยังไม่เข้าใจก็ตาม <laughs> เออว่ะทุกคนผมเพิ่งสังเกตมันมีหลายตัวมากเลยประมาณหนึ่งสองโอ้โห มีหลายตัวมากแบบเราใส่แบบเยอะกว่าห้าตัวได้ปะเออผมว่ามันน่าจะต้องอัพไอ้ตรงนี้ปะที่แบบว่ามันจะได้ตัวเยอะกว่าเดิมนี่ปะ ไม่รู้อะไรเลยกู้มาดูนะครับทุกคนว่าถ้าเขาช่วยเราตีมันจะไวขนาดไหนเออต้องเอาตัวในด่านมาเหรอก็ต้องเอาตัวในด่านมาเหรอมาช่วยกันน้องช่วยกันเออถ้าช่วยกันได้ก็ไม่ช่วยกันต้องนานเออเอาตัวโดดมาตีอะไรแกไม่ได้หรอ
Two thousand years later.
โอเคทางเราครบแล้วโอเคต่อไปนะครับโรคแห่งนินจาโคโนฮะได้เวลางอมต่อ โอเคไป เชโอ้โหสุ่มหมื่นหกหรอหมื่นหกหรอดูดีมีตัวอะไรบ้างโอ้ยมีเยอะเลยโอเค โลกแห่งนินจาโอเคเดี๋ยวเราจะมาทำโลกแห่งนินจานะครับทุกคนใน อี พี หน้าเนาะเดี๋ยวผมจะศึกษามานะครับว่าแบบนี้เล่นอะไรประมาณไหนนะเล่าเคสหรือว่าทำตัวให้มันดีๆยังไงโอเคเดี๋ยวเรามาเจอกันใน อี พี หน้านะครับทุกคนสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับลาทุกคนนะครับจุ๊บจุ๊บฮิฮิว